สวัสดีครับ ส่งงานช่วงกลางวันนะครับ All New Pajero Sport 2020 ตัว GT Premium ขับ 2 ก็ใส่ชุดปลดล็อกจอกล่องทีวี Android นะครับแล้วก็ชุดต่อจอเพดาน ตอนนี้ทดสอบเรื่องของการปลดล็อกจอนะฮะรถวิ่งเดินทางรถวิ่งอยู่ ภาพไม่ตัดนะครับ กดระบบกล้องรอบคันก็กดได้นะครับกล้องรอบคันกล้องหน้าถ้าความเร็วเกิน 15 มันก็จะตัดนะฮะ ระบบกล้องใช้งานได้ตามปกติ กล่องเป็นแบบแคนบัสตรงรุ่นนะครับไม่ต้องมีสวิตช์เปิดปิด กล้องถอยหลัง เสียงก็จะออกในระบบ ข้างหน้าเปลี่ยนเป็น Navi ก็ได้นะครับนำทางไปได้เลยข้างหน้าดู Navi ข้างหลังจอข้างหลังก็ดูกล่องทีวีไปนะฮะ ภาพไม่ตัด
ด้วยพลังไมโครเซรามายช่วยฟื้นบำรุงผม
โอเค
สวยดูแข็งแรงเช็คผม
ตอนนี้เล่นผ่านแอปพลิเคชันดูทีวีนะครับ
Total Repair 5 แชมพู
เบอร์หนึ่งของย่าเหรอคะ
โอเค
ก็ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริให้ผิวหอม
ดูถอยก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ
นุ่มชุ่มชื่น และดูสุขภาพดี เบอร์นี้เลย ยอดขายอันดับหนึ่งค่ะ
ความคมชัด นะครับระดับ HD นะฮะ การ control ก็ผ่านตัว Air Mouse แบบนี้นะครับ
เดี๋ยวแม่จัดให้
แค่ใช้ไฮเตอร์คัลเลอร์สูตรน้ำละลายง่าย ช่วยขจัด
กด back กด Home ใช้ปุ่มนี้ครับกดค้างไว้ก็จะเป็นการออกไปกด Home ออกไปหน้านี้นะครับ แอปที่เราดูทีวีก็คือตัวนี้ดูทีวี ถ้ากด back หนึ่งทีมันจะย้อนกลับไปเพื่อเปลี่ยนช่อง ถ้าชอบดูบอลสามารถดู True Premier ได้นะครับ
เขาว่ากันไปนะครับจากตำแหน่ง
ออกพร้อมกันจอหน้าจอหลัง มีการ์ตูนขับการ์ตูนเน็ตเวิร์ก
ที่ตัดพิซซ่ายักษ์นั่นเหรอ
ดูได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเราย้ายไปอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยว รีวิวให้ดู ตรงนี้จะมีประโยชน์ข้อดีเลยครับเพราะว่าการ control ผ่าน Air Mouse เนี่ยผู้โดยสารตอนหลัง คนขับก็ไม่ต้องสนใจครับมีสมาธิในการขับขี่นี่นะครับไม่ต้องคอยกดเปลี่ยนช่องคอยละสายตาจาก ด้านหน้านะครับ นี่เรามานั่งหลังนี่นะฮะ สัญญาณภาพต่อในระบบ HDMI เช่นกัน ดู โมโน ออกพร้อมกันจอหน้าจอหลัง นะครับ พี่เปิดแอร์หลังให้ผมหน่อย
พรีเมียมบล็อกบัสเตอร์เตรียมรับภาคต่อพบกันผจญภัยสุดท้าทายและการ
แอปพลิเคชันตัวอื่นก็จะมีอย่าง Line TV นี่นะฮะ Line TV loox TV ตัวนี้ตัวที่2ไอคอนตัวที่2ก็ดู ทีวีออนไลน์เช่นกันแต่ก็จะเป็นอีกหน้าเมนูหนึ่งนะครับ ดูไล่หลายตัวเลย อันนี้ของ Hack Network LINE TV loox TV เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นดูซีรีส์ จะเป็นดูหนัง นะครับ movie ก็จะมี หนังต่างๆ จอหน้าก็เล่นได้เช่นกันนะครับ โอเค นี่ก็รอโหลดเซิร์ฟเวอร์บางทีก็โหลดช้านิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีซีรีส์ หรือถ้าใครที่บ้านมีตัวแอปพลิเคชันดู หนังรายเดือนอยู่แล้วนะครับ อย่างพวกดู HD Star 4K หรือ FWD IPTV ก็สามารถเล่นได้หมดครับ นี่ Netflix คุณมี Account Netflix หลายๆบ้านก็จะดู Netflix กันนะฮะ ก็เล่นได้เลย ใส่ Account ลงเล่นได้เลยนะครับ ถ้าคุณมี Account ก็เล่นได้เลยครับ แล้วก็จะมี อย่างเมื่อกี้พี่นพลงแอปให้ลงแอปตัวหนึ่งของ Star 4K นะครับ เดี๋ยวเขามาเปิดในนี้ก่อน ปิดตัวนี้ไปนี่ Star 4K ปึ๊บ ตัวนี้จะเป็นแอป เป็นสมาชิกรายเดือน นะฮะ อันนี้ที่จะดูค้างไว้หน้าหลักยอดนิยม เป็นต่อ เมื่อคืนนะครับ ก็มาแล้ว คุณดูได้เลย รายการย้อนหลังรายการใหม่ รายการสด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ
บอลดูได้หมดเหมือนกันเช่นกันครับ
13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับ
เพิ่มเสียงลดเสียงที่ตัว
ชม
Air Mouse ได้ครับ
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
นี่
ไหนอะพี่ยง ไหนบอกว่าจะมีเด็กที่ขาว งานดีบริการถึงใจต้องการความ
หรือหนังเรื่องอื่นๆนะฮะ อย่างมีหนัง 4K ตัวนี้ก็ดูได้นะครับจูแมนจี้ 4K ภาคไทย ตัวผมเองก็ใช้ แอปดูหนังค่ายนี้เช่นกันนะครับ ค่ายนี้เปลี่ยนมาหลายเซิร์ฟเวอร์แล้ว เพราะฉะนั้นคุณอยู่นั่งข้างหลังเนี่ยเป็นคน control ไปเลยครับ ข้างหน้าผู้โดยสารก็นั่งดูไปคนขับขี่ผู้ขับขี่ครับก็ขับรถไปได้เลย
ขอบใจที่ชวน ไม่ได้ชวนสักครั้ง
แล้วก็ YouTube นะครับ YouTube ก็เป็น YouTube Premium YouTube ดำไม่มีโฆษณา เนี่ยปกติจะต้อง เล่นโฆษณาก่อนถึงจะ นี่ขึ้นมาได้นะครับ โอเค ขอบคุณพี่นพครับ ก็มานอกสถานที่ศรีนครินทร์นะครับทัดมอ ติดตั้งระบบ Android TV ปลดล็อกจอนะครับพร้อมออกจอเพดานแบบนี้นะครับ สนใจติดตั้งติดต่อเอกครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ เข้าไปติดตามดูผลงานนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยครับ ขอบคุณครับผม